ข้องตรงนี้นะ อำเภอโพธิ์ทะเลเราได้จัดบุคลากรทั้งตำรวจทั้งอสกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร จะตรวจสอบ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีการป้องกันเกี่ยวกับโรคโควิดอะไรยังไงมีอาวุธปืนมีสิ่งผิดกฎหมายไหมเพื่อเดินขึ้น รถทั้ง5คันจะได้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะตรวจสอบเลยนะครับอ้าวครับโอเค
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็มาคอยดูแลความสงบ
รถ5คันแล้วก็สส แล้วสำหรับ อันนี้คือคนในพื้นที่หมู่นี้หรือ
คน ก็คือสมาชิกองค์กรภายในจังหวัดมีหลายอำเภอ
เจ้าหน้าที่กำลังตรวจกระเป๋าคนที่จะเข้ากรุงเทพ ว่ามีอาวุธมียาเสพติดเข้าไปกันด้วยหรือเปล่า
เปิดทุกใบนะครับ
ท่านรักษาการในอำเภอนะครับ ก็ตรวจกระเป๋า ยาเสพติดอาวุธห้ามมาเข้ากรุงเทพนะครับ แต่ที่สำคัญคือทุกคนต้องมีหน้ากากอนามัยติดตัวไป
หน้ากากนะครับใส่หน้ากากนะครับไม่ใครไม่ใส่ไม่ให้ขึ้นรถนะครับโชว์หน้ากากหน่อยโชว์หน้ากากหน่อย มีหน้ากากอยู่นี่ป้องกันโควิดนะเตรียมตัวอย่างดีครับ
ให้ความนะครับให้ความร่วมมือกับ
ปลอดภัย
ครับ
ครับ
ไปแล้วปลอดภัย
ด้วยความห่วงใยจากพวกเรานะครับ
ท่านสุพจน์รักษาราชการแทน
กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตร
นี่ครับ คนนี้เข้ากรุงเทพเอาหน้ากากไปเป็นห่อเลยครับ นี่คือกลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่จะไป
เรียบร้อยก็เดี๋ยวขึ้นรถเลย
ชุมนุมที่กระทรวงการคลังนะครับ ก็ถูกตรวจอาวุธยาเสพติดหน้ากากอนามัย เนี่ยนะครับ นี่ครับ
มันถูก คือตอนนี้คนมันจ่อรอฟ้องกันเยอะแยะไอ้ที่ฟ้องไปแล้วที่บังคับคดีไปแล้วก็
นี่คือรถบัสที่มารับกลุ่มมวลชน แกนนำฟื้นฟูนะครับ ที่จะไปชุมนุมกันที่กระทรวงการคลังนะครับ เริ่มขึ้นรถแล้วครับ ท่านนับให้ทหารเอารออย่าไปนับบนรถ
คันละกี่คนนะเนี่ย
50
เดี๋ยวเช็คด้วยนะครับ
คันละ50คน
50คน นะ
นี่คือรถบัสที่จะไปชุมนุม นี่คือสมาชิกกองทุนฟื้นฟูจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่จะไปชุมนุมกันที่กระทรวงการคลัง ทั้งหมดรถบัส5คันนะครับ
ครับห่างกันนิดนึง ค่อยๆขึ้นครับวันนี้สัมภาระเยอะเดี๋ยวค่อยๆขึ้นไม่ต้องแยกกัน
สมาชิกกองทุนฟื้นฟูจังหวัดพิจิตรนะครับ ที่จะไปชุมนุมกันอยู่ที่กระทรวงการคลัง เป้าหมายไม่ชนะไม่กลับ
ได้แล้วค่ะ
โชคดีนะครับ
ขึ้นนะคะค่อยๆ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย เอาตำบลเลยค่ะ
เป็นนี่เท่าไหร่
200,000
แล้วป้าล่ะ
เป็นล้าน
เป็นล้านเลย มันเลยต้องไปใช่ไหมเนี่ย
ต้องไป
มันจำเป็นจ้ะ
มันจำเป็นอ่ะ
เพราะว่า
สู้มาตั้งเยอะแล้วอ่ะสู้มาเป็นเดือนแล้วอ่ะ
ปีสู้เป็นปี2 ปี 3 ปี
3 เดือนนะจำได้ดีนะ
เคยไปชุมนุมแบบนี้กี่ครั้งแล้วครับ
ก็หนูอยู่โน่นเลยหนูกลับมาแล้วก็ไปอีก
ครั้ง
สมมติว่าจันทร์ถึงศุกร์อยู่โน่นวันศุกร์ตอนเย็นหนูขึ้นรถกลับมาเสาร์อาทิตย์มาธุระเสร็จแล้ววันอาทิตย์เย็นหนูก็ไป
วันนี้เป้าหมายของเราคืออะไร
ทำข้อมูล ซึ่งตรงนี้นะครับ
นี่คือรถเครื่องครัวนะครับ หม้อข้าว อาหารสดอาหารแห้ง มะกอแตงโม มะม่วง นี่คือรถของกลุ่มเกษตรกรนะครับที่ไปชุมนุมที่กระทรวงการคลังเริ่มเคลื่อนตัว ออกจากจังหวัดพิจิตรแล้วนะครับนี่คือคันที่1นะครับ คันที่2คันที่3นี่คือคันที่4นะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ รถคันที่5จากจังหวัดพิจิตรนะครับกลุ่มเกษตรกร กองทุนฟื้นฟูนะครับเข้าไปต่อสู้เรียกร้องรัฐบาลให้ช่วยเหลือที่กรุงเทพหน้ากระทรวงการคลังครับ